กลุ่มที่สิบแปด ฐานสองกับสามเหมือนกันนะคะแต่ว่า เปลี่ยนอัตตะค่ะในกลุ่มนี้นะคะก็สี่สี่สามหนึ่งห้าสี่สองหกห้าสามเจ็ดหกสี่หนึ่งเจ็ดห้า สองหนึ่งหกแล้วก็สามสองเจ็ดอาจารย์เลือกสามสองเจ็ดมาเป็นดวงตัวอย่าง เราก็ลองดูกันนะคะว่าสามสองเจ็ดเนี่ย ต่างกับหนึ่งกับสอง อย่างไร เอ่อเพราะว่าฐาน ที่สองสามอะเหมือนกัน ต่างกันแต่ตัวอัตตะเท่านั้นเอง เราก็มาดูกัน นะคะ โอเคค่ะ อัตตะเป็น เห็นไหมคะไม่ได้เป็นตนุละ อัตตะมาเป็นกระดุมพระค่ะก็มีเงิน ความต่างนะคะอัตตะเป็นกระดุมพระ แล้วกระดุมพระก็เหมือนเดิมค่ะ โยกไปลาภะเห็นไหมคะ อ่า มันโดยอัตโนมัติเลย เหมือนกับ สองกลุ่มแต่ว่าต่างกันตรงว่าเจ้าชะตาเป็นอย่างไรเท่านั้นเอง อ่าเราก็มาดูตัว หินะสิ หินะจะไปเจอกับอะไรนะคะ หินะ ลากไปเลย สหัชชะ เพื่อนไม่ดีเมื่อกี้เพื่อนดีนะตอนนี้เพื่อนไม่ดีละ จากสหัชชะก็ไปลงพยายะใกล้ตายเพราะเพื่อนเห็นไหมปะ คนนอกอ่ะจะพาไปตายเพราะนั้นเราก็ต้องดวงอย่างนี้ก็ต้องระวัง คนแปลกหน้า นะอย่ามาชวนไปนู่นไปนี่ตายได้นะไอหินะพยายะแปลว่าเฉียดตายเลยล่ะ คางเหลืองเลยนะคะไม่ตายก็เลี้ยงไม่โต นี่เราก็มาดูต่อนะคะทนังเป็นยังไงนะคะตัวดาวทนังเนี่ย ก็มาชนกับพันธุ แปลว่า มีญาติพี่น้องร่ำรวย แล้วก็มาเป็นทาสีทาสาก็มารับใช้กันนะทำงานกับญาติ นะ ญาติช่วยเหลือเจือจุนเราช่วยเหลือญาติญาติช่วยเหลือเรา ก็ทนังพันธุแปลว่า ญาติพี่น้องดีวงตระกูลดี นะคะขยันแล้วก็เป็นข้าราชการชั้นผู้น้อยขยันทำมาหากินพ่อเราเป็นยังไงนะคะเราไปดูดาวพ่อ อ่าปิตา อ่าก็มาลงปุตตะเมื่อกี้แม่รักลูกตอนนี้ พ่อ รักลูกรักหลานแล้วก็รับใช้ลูกหลาน รับใช้ลูกหลาน ส่วนแม่ล่ะ แม่ เป็นอริ ก็จะขัดทุกเรื่องเป็นอุปสรรคไปไหนไม่ได้แล้วก็เหมือนเดิมไปลงมรณะนะคะมีบารมีมาแต่ชาติปางก่อน นะเพราะนั้นแม่ก็ตายก่อนเห็นไหมตายก่อนคือเราได้เผาแม่พูดง่ายๆนะแล้วก็ตายก่อนพ่อด้วยนะมาตามมรณะก็จากกันไม่จากเป็นก็จากตาย ส่วนดาวโภคาเราเป็นอะไร นะโภคา นะคะก็ไปลงปัตตนิได้คู่รวย นะได้คู่มีฐานะร่ำรวยแล้วก็สวยหล่อ เห็นไหมคู่สวยหล่อคู่เป็นคนบ้านไกลไม่ได้อยู่แถวบ้านมีชื่อเสียงเด่นดัง นะคะเพราะว่าปัตตนิลงสุภะ ก็คู่ดีแหละและเจ้าชะตาก็มีทรัพย์สิน เพราะครูเพราะคู่ครอง นะคะเพราะคู่ครองอะไรเป็นมัชฌิมาดูดาวมัชฌิมานะคะ มัชฌิมาก็ไปลงตนุ ก็คืออ่อนน้อมถ่อมตนเป็นชนชั้นกลางวางตัวเป็นกลางๆแล้วก็กัมมะบ้างาน รักงานใช่ไหมเราก็จะเห็นว่า ความต่างมันอยู่ที่ตรงตนุตัวเดียว ตนุก็เป็นตัวพลิกผันพลิกดวงชะตา ไปไปตาม ดาว นะคะไปตามดาวตามเดือนไปตามกำลังของ โชคชะตาเป็นผู้กำหนด นะคะ นี่เรามาเลือกตัวดาวดีที่สุดของดวงนี้สินะคะดาวอะไรเป็นดาวที่ดีที่สุด นะเราจะได้เอาไปใช้ได้นะคะเอาไปทำมาหากินเอาไปเป็นตัวเลือกตัวหลบนะเราควรจะวิ่งเข้าใส่อะไรแล้วควรจะหลบอะไร ก็ดาวที่ดีที่สุดในดวงคือดาวศุกร์ค่ะ เห็นไหมคะเห็นศุกร์ไหมคะ ศุกร์ อ่าปุตตะก่อน แล้วก็ไปลงนู่นเลย ถัดเกต นะคะ ก็อาชีพ ก็ต้องเอ่อ มอบเป็นมรดกตกทอดถึงลูกหลานหรือว่าจ้างเด็กๆมาเป็นบริวารอย่าลืมตัวฐานแปดฐานเก้าด้วยนะคะในดวงเนี้ยก็จะเห็นว่าฐานแปดฐานเก้าดี นะเพราะฉะนั้นก็ดาวศุกร์ก็ดีจริงนะคะฐานเกตนี่ก็อันดับหนึ่งละ ดาวอะไรดีอีกเราเลือกดาวบุญก่อน นะคะเราเลือกดาวบุญก่อนเราก็จะเห็นดาวดาวดาวจันทร์ ดาวจันทร์ดี นะคะเราดูดาวจันทร์ ดาวจันทร์เป็นมัชฌิมา มัชฌิมานี่ก็พอประมาณปานกลางเป็นตดุเห็นไหมคะ อ่าดาวจันทร์ดีอีกดวงนะแล้วก็มาลงกัมมะ อ่าเพราะฉะนั้นคนนี้ก็ จะทำงาน โดยไม่เลือกงานใครสั่งก็ทำหมด นะต่างจากดวงก่อนๆที่เลือกงานใครสั่งงานไม่ได้ คนนี้ก็เลยเอ่อเป็นคนที่มีเงิน นะคะอัตตะกระดุมพระลาภะเนี่ยกลุ่มเนี้ยทั้งกลุ่มเลยมีเงินไม่ว่าจะเกิดวันอะไร นะการมีเงินนี่ก็มาจากการ ที่ตัวเองเนี่ยเป็นเป็นคนที่รักงาน รักงานแล้วก็รักศักดิ์ศรีรักเงิน ชีวิตมันก็เลยดีสุขดีจันดีไม่มีวันอับจนค่ะ เมื่อไหร่ดวงจรมาถึง ดาวจันทร์หรือดาวศุกร์ไม่ต้องเป็นกระดุมพระไม่ต้องเป็นลาภะ ก็ได้เงินได้เงินตามดาวนะคะตามดวงดาวรอจรมาเท่านั้นเอง นะคะในดวงนี้อาจารย์ไม่ได้สอนอย่างอื่นอาจารย์สอนแค่ฐานหนึ่งสองสามเท่านั้นเองเพื่อจะให้เราเข้าใจพื้นดวงอะค่ะนะคะพื้นดวงโดยไม่มีกำลังพระเข้ามาเกี่ยว นะคะมันก็จะง่ายขึ้นพอเห็นปุ๊บเราก็จะพูดได้ทันทีเลยการที่พูดได้ทันทีเนี่ยทำให้ลูกลูกเอ่อ ที่ลูกค้าค่ะ นะคะลูกดาวลูกที่มาดูดวงอะลูกดวงอะ ชอบ นะยิงคำถามแรกก็ถูกนะคะอาจารย์ก็จะแนะนำว่าอย่าลืมพบปากใจที่ดั้งนะคะพบเนี่ยค่ะ นะคะ ทุกทุกดวงเวลาดูเนี่ย ดูปากใจที่นั่งนะคะก็จะรู้ว่าเขาชอบพูดยังไงเขาชอบกินอะไร อย่างคนเนี้ยก็ชอบพูดกันแน่กันแหนเพราะเป็นดาวศุกร์ นะคะตลกขนองนะแล้วพูดลงต่ำเห็นไหมคะไม่ได้พูดโอ้อวดอะไรเงี้ย แล้วก็พันธุก็เป็นดาวพฤหัส ก็เป็นคนกตัญญูรู้คุณบุญคุณทดแทนแค้นชำระระหว่างดาวพฤหัสพันธุกับดาวเสาร์พันธุดาวพฤหัสพันธุน่ากลัวกว่า นะคะเพราะว่ายุติธรรมแต่เสาร์นี่มันไม่แน่เล่นพวกเล่นหมู่ซะเยอะ นะคะแล้วลาภะก็เช่นกัน เวลาลาภะเป็นดาวบาปเนี่ยมันก็บูบูหน่อยแต่ลาภะดาวบุญก็นิ่มๆหน่อยนะคะเพราะฉะนั้นอย่าลืมปากใจที่นั่ง